ทวนนิดนึงเดี๋ยวครูจะเขียนนิดนึงนะครับ นักเรียนจำได้ไหมว่าอย่างเช่นว่า a กำลัง5บวก b กำลัง5จะมี ตัวที่สามารถหาร a กำลัง n บวก b กำลัง n อย่างนี้ได้นะครับ ก็คือ a บวก b จะหาร a บวก b จะหารเนี่ยได้ ก็ครูเขียนว่า a บวก b จะหาร a กำลัง5บวก b กำลัง5ได้ แล้วก็ถ้า a กำลัง5ลบ b กำลัง5อันนี้คือต่างคนต่างลบนะ ก็จะมี a ลบ b ที่หารได้ หารลงตัว แล้วก็ a บวก b สามารถหาร ใครได้ หาร a กำลัง6บวก b กำลัง6ไม่ ผิด a กำลัง6ลบ b กำลัง6ได้ แต่ a บวก b หาร a กำลัง5ลบ b กำลัง5ไม่ได้นะ ไอตัวนี้จะพิเศษไอตัวนี้เราจะรู้อยู่แล้ว นี่เรารู้ อันนี้ที่1รู้ อันนี้รู้อันนี้ ทำไมถึงหารได้เพราะว่ามันเป็นกำลังคู่ นี่คือปกติเลย อะไรกำลังอะไรลบกำลังอะไรจะได้ a ลบ b ที่เหมือนมันอาจจะหารได้แต่ถ้า a กำลัง6ลบ b 6ที่เป็นกำลังคู่มันจะหารได้เพราะว่ามันสามารถแตกเป็น a กำลัง3กำลัง2ลบb กำลัง3กำลัง2ใช่ไหม แล้วมันก็สามารถแตกเป็น a กำลัง3บวก b กำลัง3คูณ a กำลัง3ลบ b กำลัง3มันก็เลยหารชุดนี้ได้นั่นเอง แล้วหารชุดนี้ได้ด้วย เดี๋ยว a บวก b หารชุดนี้ได้เพราะมีเนี่ย a บวก b มันไม่ใช่ a ลบ b นะ a ลบ b หารชุดนี้ได้ a ว่า a ลบ b ก็หารอ๋อ a ลบ b มันหารได้อยู่แล้ว เดี๋ยวพูดอย่างนี้ดีกว่าสรุปนิดนึง a กำลัง n บวก b กำลัง n a บวก b a บวก b จะหารได้ แล้วจะได้เท่ากับ จำได้ไหม a กำลัง n กำลังต้องลดลงมาหนึ่ง a กำลัง n ลบ1กูจะยังไงดีลบ a กำลัง n ลบ2อย่างเงี้ย แล้ว b กำลัง1บวก a กำลัง n ลบ3อย่างเงี้ยลบ b กำลัง2เนี่ย บวกลบบวกลบบวกลบไปเรื่อยอะไรเนี่ยครับ จนถึง b กำลัง n ลบ1นั่นเอง คือกำลังมันต้องน้อยกว่า ส่วนชุดนี้ก็อันนี้เรารู้อยู่แล้วว่า a กำลัง n ลบ b กำลัง n หารด้วย a ลบ b ได้ เป็นเลขสวยๆเลยเป็น a กำลัง n ลบ1บวก a กำลัง n ลบ2 b กำลัง1 บวก a กำลัง n ลบ 3b กำลัง2บวกไปเรื่อยๆอันนี้คือบวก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 อันนี้ลบบวกลบบวกลบ นะครับ แล้วก็ มันจะมีกรณีที่ n เนี่ยเป็นจำนวนคู่ n เป็นจำนวนคู่ a บวก b จะหารได้ด้วย ปกติ a บวก b จะหารไอ้อย่างนี้ไม่ลงใช่ไหม ปกติรู้แต่ว่า a บวก b จะหารไอ้ที่อะไร a กำลัง n บวกกับ b กำลัง n อย่างนี้ได้ใช่ไหมแล้ว a ลบ b ก็หารอะไรที่กำลัง n ลบ b กำลัง n อย่างนี้ได้แต่ถ้า a บวก b อยู่ดีมาหารตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้นะ แต่มันจะมีเงื่อนไขที่หารได้ก็คือกรณี n เป็นกำลังคู่มันอย่างนี้ครับเพราะมันสามารถแยกเป็นผลต่าง กำลังสองได้มันก็ไปเจอกับกำลัง คี่ของมันพอดี ก็เลย a บวก b ก็เลยไปหารไอ้ตัวนี้ได้มันก็เลยทำให้ทั้งเซตนี้หารได้หมดเลยนั่นเอง a บวก b จะหาร ได้ก็ต่อเมื่อ หารลงได้ เมื่อ n เป็น เลขคู่ โอเคมี3อันอันนี้เป็นกรณีพิเศษนี่เป็นกรณีทั่วไปที่เรารู้อยู่แล้ว นะ อ้าวคราวที่แล้วครูเกิดเกริ่นนิดนึง ถึงเรื่อง อันนี้คือสิ่งที่เราใช้บ่อยครูจะเขียนไว้ก่อนเรื่องที่ว่า a บวก b ทั้งหมดกำลัง5อะไรเงี้ยครับเราแยกออกมาเป็นอะไรได้บ้างแยกออกมาเป็น a กำลัง5บวก5เนี่ยกูรู้ได้ไงเป็น5 5a กำลัง 4b บวก 10a กำลัง 3b กำลัง2บวก 10a กำลัง 2b กำลัง3บวก 5a กำลัง a ค่อยๆลดลงมา b ก็เพิ่มขึ้นไป บวก b กำลัง5ไอเนี้ยถ้าเขาเรียกตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าตัวแปรเนี่ยเรียกว่าสัมประสิทธิ์ นี่เป็น1นี่เป็น5เป็น10เป็น10เป็น5เป็น1มีคนหนึ่งที่ชื่อปาสคาล เขาเห็นเลขชุดนี้ว่า คือจริงๆปาสคาลเอาไว้หาสัมประสิทธิ์เลยแหละถ้าพูดจริงๆอ่ะ1 4 3บวก3ได้6 3บวก1ได้4 1 1 5 10 6กับ4เป็น10 10 1เป็น5เนี่ยครับ1 5 10 10 10 5 1 1 5 10 10 5 1นี่ไง เลขชุดเนี่ย จริงๆอ่ะเลขชุดเนี่ยเกิดจากเอา a บวก b มาคูณกันเรื่อยๆนะแล้วมันก็ออกมาเป็นอย่างนี้แหละครับ5ครั้งแต่เราจะมีวิธีที่เร็วขึ้นไหมว่า ทำยังไงให้เร็วขึ้นสมมุติถ้าเป็น a บวก b กำลัง n เลยอย่างเงี้ย a บวก b กำลัง n เลย กำลังเท่าไหร่ไม่รู้แล้วแต่ที่มันอยู่นะบวกไปเลยเราจะเขียนเป็นรูปทั่วไป ว่ายังไง โดยที่ เดี๋ยวครูก็เขียนไว้ข้างบนว่ามายังไงนะครับ ว่าจะเขียนรูปทั่วไปยังไงอันดับหนึ่งก่อนครูจะบอกว่าเลขเนี่ยมายังไงก่อนมันก็คือเมื่อกี้ที่ครูพูดก็คือ จริงๆมันคือหลักการนับ เราจะใช้วิธีหลักการนับในการหา สัมประสิทธิ์ด้านหน้า ตัวพวกนี้ นั่นเอง วิธีที่เราจะ ทำก็คือปกติเวลาเราคูณ2ตัวก็จะเป็น a คูณ a แล้วก็ a คูณ b แล้วก็ b คูณ a แล้วก็ b คูณ b ใช่ไหมแต่คราวนี้ พอเราคูณแล้วเราก็ต้องคูณต่อไปเรื่อย a คูณ a ชุดแรกอะ แล้วก็คูณกับ a อีกถ้าเป็น3ตัว a คูณ a คูณ a คูณ b นะ แล้วก็ a คูณ b คูณ a a คูณ b คูณ b วิธีที่เราเลือกอย่างเงี้ยเราจะต้องหาว่า มีกี่วิธีในการทำให้ แต่เนี้ยอันเนี้ยมี a กับ b ใช่ไหม นี่ก็มี a กับ b a กับ b นี่ก็ a กับ b a กับ b เหมือนกัน ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับในวงเล็บเนี่ยเลือก a มาหรือ b มา เวลาเราคูณกันนะชุดแรกเป็น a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  ก็ เราจะเริ่มทำตั้งแต่ว่า ก็ชุดแรกมี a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  คูณกัน5ครั้ง มีวิธีเดียวใช่ไหมก็1วิธี ชุดที่2ถ้ามี a 4ตัว b 1ตัวล่ะ ก็คือมี a a a แล้วก็ b ครูเขียนเลยนะ ว่าแบบนี้จะมีได้กี่แบบ1สมมุติดูนะครับ สมมุติดู นับแบบง่ายๆเลยนับทั่วๆไปเลยนี่เอามาอย่างหนึ่งอย่างละหนึ่งนะครับ A A ถ้าตรงนี้ B 1ตัวตรงนี้ก็ เห็นไหม เริ่มเห็นแล้วมันได้5แบบถ้าเดาๆนะ ได้5แบบที่ไม่ซ้ำกัน เห็นไหมครับ เอา A คูณ A คูณ A คูณ A แล้วคูณ B ชุดนี้ ก็ A A คูณ B ชุดที่4คูณ A ชุดที่5 A A B ชุดที่3ได้5แบบที่ไม่ซ้ำกัน ครับ เราก็ลองมาดูว่า มีวิธีที่เร็วกว่านี้ไหม ที่แบบ มันมีเรื่องวิธีการนับ ทางคณิตศาสตร์ ครูไม่ทราบว่าเคยสอนไปบ้างหรือยังแต่ว่าการนับก็คือการเลือก ว่าชุดนี้เอาชุดนี้ไม่ ชุดนี้เอามา1ตัวชุดนี้เอามา1ตัวเดี๋ยวครูจะให้ดู ต่อไปตัวถัดไปจะต้องเป็น มันแน่นอนว่าคือมี A 3ตัวใช่ไหม เราเลือก A มา3ตัวเลือก B กรณีเราแยกกรณีมี A 3ตัวมี B 2ตัว เวลา คูณกันอ่ะแล้วเลือกมา อ่ะ เห็นไหม ครูค่อยๆคิดนะช้าๆนะ เรามีกติกาการเลือกอย่างหนึ่งในทางคณิตศาสตร์คือมีของ5สิ่ง เลือกออกมา3สิ่งเราจะเขียนอย่างนี้นะครับ มันมีความหมาย ว่า5 4 3ก็คือ อันเนี้ยเลข5เนี่ยถอยหลังลงมา3ครั้ง หารด้วย3ถอยหลังลงมา3ครั้งเช่นกัน นะครับก็คือของ5อย่างเลือกมา3อย่าง ที่ไม่เหมือนกันจะได้จำนวนวิธีเท่ากับเท่านี้ เท่ากับ10วิธี กูจะเขียนเลยตรงนี้นะกูจะเขียนเลยว่าเท่ากับ10วิธีคือตรงนี้5 4 3อ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ5 4 3ก็คือครูจะมองในรูปแบบหนึ่ง5 4 3 5 4 3บางทีก็เขียนอยู่ในรูปแบบนี้ครูจะเขียนแบบนี้นะครับ5 5 4 3จะเขียนอย่างนี้ คือการเลือก หลักสูตรเรื่องการเลือกเนี่ยถ้าเป็นที่ประเทศสิงคโปร์ก็อยู่ในระดับป.6 มีต่อแล้วนะครับ การเลือก เดี๋ยวนะ ครูก็ไม่ได้พิสูจน์ให้ดูนะครับแต่ครูจะเอามาบอกนิดนึงว่าเรามาใช้ตรงไหน เรามาใช้ตรงนี้ คือเราจะบอกว่า มี A ทั้งหมด5อันเราจะเลือกจาก A 5อันเนี่ยมา3อัน ก็คือ5เลือก3พอ5เลือก3เสร็จอ่ะ เราเลือก A มาใช่ไหม5เลือก3ใช่ไหมแล้วคราวนี้ แล้วที่เหลือมันถ้าเราเลือกมาสมมติเราเลือกตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มาก็จะเหลือ2แบบ B เนี่ยมันก็จะเหลือ2ตัวชัดเจนอยู่แล้วคือมันเหลือ2ตัวแล้วเราก็เลือกมาเลยทั้ง2ตัวเราไม่ต้องคิดอะไร เลือกออกมาเลยหยิบออกมาเลย2ตัวปุ๊บ มันเหมือนว่ามันเป็นของตายอยู่แล้วอะดังนั้นเรามองแค่ตัวแรกก็พอ มองแค่ ถ้าเราเลือก A B มันก็แน่นอนอยู่แล้วมีหนึ่งวิธี มันไม่ต้องว่าหยิบจากคนไหนหรือจากอันไหนคือหยิบจากอันนี้แหละจากอันที่เห็นเนี่ย หยิบจากอันที่เห็นแน่นอนนะครับ2อันเลือกมา2อันแน่นอนคือมันแน่นอนดังนั้นก็เลยเป็น5เลือก3เราก็จะเขียนเป็นสูตรอย่างนี้ไปเลย ก็เป็น5เลือก3 ต่อไป เหลือ a กำลังสอง b ถ้าเราเลือก a มา2ตัวจะเหลือ b 3ตัวใช่ไหม เราจะเลือกยังไง a 3ตัวก็เอา5เลือก2ไง ส่วน b ที่เหลือมันแน่นอนอยู่แล้วเพราะมันฟิกซ์ตายตัว นะ a คือจะเลือก2ตัวไหนก็ได้คู่นี้คู่นี้หรือ คู่นี้คู่นี้หรือคู่นี้คู่นี้ หรือคู่นี้คู่นี้ เมื่อก่อนครูเคยสอนวิธีไล่ด้วยครูจำได้ นี่ สมมติว่า A เลือกมา2ตัวใช่ไหม ก็เอาตัวนี้ มันกับตัวนี้ มันตัวนี้มันกับตัวนี้นี่คู่มันก็คู่นี้คู่นี้คู่นี้ มันก็ A คู่นี้กับ A คู่นี้แล้วก็ A คู่นี้ นับเส้นดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี10วิธีที่เลือก A ไม่ซ้ำคู่กัน นะ10วิธีคือปกติตอนที่ครูสอนนู่นนะครูก็ไล่แบบอย่างเนี้ยวาดรูปเอา พอเราได้มาแล้วที่เหลือมันแน่นอนอยู่แล้ว มันเลือกตามตำแหน่งของมันเอง ก็มีอีกอันนึงไปต่อ เอาให้ครบเลย ถ้าเหลือ A 1ตัว ครูใช้สี เลือก A มา1ตัวก็5เลือก1ใช่ไหม B เราไม่ต้องดูก็ได้ใช่ไหมครับสุดท้ายเลือก A 0ตัว B 5ตัวดังนั้นก็ มี5ไม่เลือกเลยสักตัว ไม่เลือก A สักตัว ก็เหมือนกับมี1วิธีความหมายคือเท่ากับเลข1เลยนะ1วิธี5ไม่เลือกเลยสักตัว เลือก0ตัวคือเลือกไม่เลือกตรงนี้ก็จะเป็น5เลือก4ตรงนี้ก็จะเป็น5เลือก5มี5อันเลือก5อัน มันก็ได้1วิธีใช่ไหมครับ มันไม่ต้องดูว่ามีกี่แบบมีแบบเดียวเลย ตรงนี้คือสัมประสิทธิ์ แล้ว B ก็คือไม่เลือกสักอันแล้วก็เหลืออยู่0อันไม่เลือกอันก็ได้1วิธีก็1คูณ1 1หรือเราจะเขียนเป็นแบบอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับเดี๋ยวครูให้ดูว่าเขียนได้2แบบ เดี๋ยวนักเรียนจะหาว่า มองได้2แบบนะเรามอง อันนี้เรามอง A เป็นหลักใช่ไหมมี5อันเลือก5อัน เดี๋ยวครูเขียนแพทเทิร์นเดิมไว้ก่อน ความหมายของการเลือกคือมันมีของอยู่2สิ่งอ่ะไม่เลือกอันนั้นก็ต้องเลือกอันนี้ไม่เลือกอันนี้ก็ต้องเลือกอันนั้น เนี่ยคือการ ไม่ใช่ว่าคือการเลือกกัน ไม่อันนั้นก็อันนี้อะไรเงี้ยครับ อ้าวคราวนี้เราจะมองว่า เราจะมองว่า b b กำลัง0นะมันเหมือนมี b 0ตัวนะถ้าเราบอกว่ามี5อัน เรามอง b แทนเราไม่มอง a ไม่เลือก b สักตัวมีกี่วิธี0วิธีนะ5เลือกไม่ใช่5เลือก0เท่ากับ1เลือกอันนี้คือมองเป็น b บ้างอันนี้คือเรามองเป็น a เถอะ มี b อยู่5ตัวไม่เลือกสักตัว ก็เลย5เลือก0แล้ว a ก็เป็นตามนั้นไปอะไรนะครับ มันก็เป็นแบบเดียวกัน เดี๋ยวจะมองเป็น อันนี้ก็ได้เป็น ข้อนี้ a กำลัง4แล้วก็ b ใช่ไหม เราจะเลือก b มา1ตัว มี b ทั้งหมด5ตัวเราเลือก b มา1ตัว ที่เหลือก็ตามนั้นแน่นอน คืนนี้ แล้วก็เอาไปต่อ อันนี้ก็เป็น5เลือก2มองเป็น b เป็นหลักนะ นี่ก็เป็น มี5ตัวเลือก b มา2ตัวที่เหลือ a ก็ตามนั้น ใช่ไหม อันนี้ก็5เลือก3มี5ตัว b 5ตัวเลือกมา3ตัวที่เหลือ a ก็ตามนั้น นะครับเห็นไหม อันนี้5เลือก4มี b 5ตัวเลือกมา4ตัวที่เหลือ a ก็แน่นอนมันถูกฟิกซ์ไม่ต้องเปลี่ยนแปลง ก็เหลือ1วิธี ก็เหลือ1เลือก1อ่ะมันมาเหลือสุดท้ายก็1เลือก1 5คูณจริงๆคุณอยากจะเห็นไหมมันคือ5เลือก4คูณกับ1เลือก1อะไรวะเนี่ยแต่ว่ามันตายตัวอยู่แล้วครูไม่ต้องเขียนผมเหลืออยู่1อัน ลบ ลบนิดนึงครับครูไปทำมัน ตัวสุดท้ายคือ มี5อันเลือกมา5อันเลย ก็มี1วิธี เราบอกว่า2อันนี้กับอันเนี้ย เรามอง A เนี่ยเรามอง B 2อันนี้กับอันเนี้ยเหมือนกันเลยนะ ตัวเลขจะเป็นเลขเดียวกันคือเลข1 5 10 10 5 1นะครับ มันก็คือชุดเลขชุดเนี้ย1 5 10 10 5 1พิสูจน์นิดนึงได้ไหมครับ ไม่ต้องจริงๆมันก็เข้าใจได้จริงมันทำไมมันเหมือนกันไหนใครอธิบายให้ครูฟังได้ ก็คือ ของ5ชิ้นเราเลือกมา4ชิ้น ที่เหลือมันก็เหลืออยู่1วิธีใช่ไหมหรือเราจะพูดอีกแบบหนึ่งก็คือของ5ชิ้นเลือกอีกอันนึง ที่เหลือก็เป็น4ชิ้นซึ่ง เลือกอีกอันนึงอ่ะมันก็จะเหลืออีกอันนึงซึ่งมันมีความหมาย มันก็จะจัดจำนวนรูปแบบได้เท่ากัน ไม่เอาเดี๋ยวครูยกตัวอย่างกัน ของ5ชิ้น วาดเลยนะ เลือกมา4แบบ เอาตัวนี้นะ1 2 3 4อ่ะ1 2 3 4อ่ะ แล้วก็ดูนะ5นี้5เลือก4นะกูเขียนอย่างเงี้ย5เลือก4นะ ใช่ไหมกูพูดถึงตรงนี้แล้วป่ะเนี่ย5เลือก4ตรงนี้นะกับ5เลือก1แล้วก็1 2 3 4นะไอ้ตรงนี้คือไม่ได้เลือกนะแล้วก็1ไอ้ตรงนี้คือใช้แล้ว ใช้แล้วใช้แล้วนะ1 2 3 4อ่ะ ตรงนี้ใช้แล้ว แล้วก็สุดท้ายก็คือ1 2 3 4ก็คือเรื่องเนี่ยทั้งหมดได้5แบบใช่ไหมเห็นไหม แล้วมันก็จะเหมือนกับกรณีที่ว่า เนี่ย1 2 3 4 5จะได้รู้ว่ามันคือ5แบบนะครับมันก็จะเหมือนกับกรณีที่ คือตัวที่เหลือมันจะฟิกของมันเองโดยที่เราไม่ต้องสนใจ ว่ามันจะอยู่ตรงไหนมันคือตัวสุดท้ายก็คือเหลือ1เลือกมา1อันแค่นั้นแหละครับ เท่ากับมีความหมายเท่ากับ5 1 1เหมือนกันเลยก็คือหมด5อันแล้วเลือกมา1อัน ที่เราวงกลม5อันนี้เลือกมา1อันเท่ากันนี้ที่เหลือก็จะเป็นไปตามนั้น ตรงข้ามกันนะ เลือกมา1อันที่เหลือก็จะเป็นแบบนี้ เลือกมา1อันที่เหลือก็จะเป็นแบบนี้ที่เหลือก็จะเป็นแบบนี้เลือก1อันที่เหลือก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองมันก็คือ เรามองอีกอันมันก็จะเหลืออีกอันซึ่งมันจะลงของมันเองอ่ะ มันก็เลยบอกว่าเหมือนมองว่ามันอยู่แค่2อันมันก็ถึงเรียกว่าไม่ A ก็ B ไม่ B ก็ A ถ้าเรามอง3ชิ้น ใน5ชิ้นที่เหลือ2ชิ้นน่ะมันก็จัดของมันเองเดี๋ยวเรามอง2ชิ้นใน5ชิ้นที่เหลือ3ชิ้นมันก็จะจัดของมันเอง มันก็เลยเท่ากันถ้าเขียนสูตรก็เป็น5 4 3ใช่ไหม อาจจะคุยกัน5 4 3ก็คือ5คูณ4คูณ3หารด้วย3คูณ2คูณ1แต่จะ5 4 2ใช่ไหมตรงนี้กับตรงนี้นะ กับ5คูณ4หารด้วย2คูณ1ลองคิดเลขดูตรงไหม ตึงตึง เห็นไหม5คูณ4เหลือ2กับ1 5คูณ4กับ2กับ1ตรงแล้วก็2เนี่ยเหมือนกัน เป๊ะเลยนะครับ โอเค เราก็ได้สูตรเรื่องนี้มาด้วยเหมือนกันเรื่อง อะไรเนี่ย นี่แหละครับเราจะเขียนรูปทั่วไป มี ในสมัยก่อนนะข้อสอบชอบถามว่า ช่วยหาตัวที่3บางถามตัวเนี้ยตัวที่3เรียกชี้กำลังเป็นสัมประสิทธิ์หน้าของ a กำลัง3สัมประสิทธิ์ของหน้าที่มี a กำลัง3อ่ะเป็นเท่าไหร่ก็ต้องตอบว่า5เลือก2แล้วเวลาหาสัมประสิทธิ์เนี่ยมันจะเริ่มเนี่ยเราเริ่ม0 1 2แต่เราหาตัวที่3เราก็ต้องเริ่ม ถ้าเราบอกเราหาตัวที่3ก็จะเขียน ตัวที่3เท่ากับ จำนวน n ทั้งหมด ของตัวที่2แทนเห็นไหม ของ a กำลัง3 b ของ a กำลัง n ของ a กำลังอะไรของ a กำลัง 3แล้ว b กำลัง n ลบ3แล้วกันนะ ถือว่ามีทั้งหมด n ตัวนะ เนี่ยก็คือ มันจะงงๆนิดนึงเราเริ่มนับ0 1 2แต่ถ้าเรานับมันเป็นเพราะมันเริ่มที่0ไงตัวที่3จริงๆมันต้อง1 2 3ใช่ไหมมัน1 2 3ไม่ได้เราก็เลย0มันเริ่มที่0 1 2มันก็เลยลดไปตัวหนึ่ง แล้วก็แต่ก็มันคือตัวที่3นั่นแหละครับ ก็ที่เหลือคือกำลัง n ที่ลบลงไป มันก็เลยเหมือนว่าตัวที่3ก็คือ ตัว n เลือกลงมานิดนึงคือ n เลือก2อะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยโจทย์ข้อสอบออกสมัยก่อนเลยนะ หาสัมประสิทธิ์ แล้ว เขาเขียนเป็นตุนให้ก็ได้อะ เนี่ยบางคนมองอย่างนี้แต่มองอย่างนี้มันมองยากไงมันไม่ เลขมันไม่เรียงตามลำดับไงครูถึงได้บอกว่ามันสองรูปเนี่ยมันเหมือนกัน เรานับจากล่างขึ้นบนอยู่ว่า0 1 2อะไรเงี้ยง่ายกว่าถ้าอย่างนั้นก็บอก5 4 3ก็ตัวที่3 5เรานั่งนับนะ ตัวแรกเป็น5ตัวที่2เป็น4ตัวที่3เป็น3มันจะนับยากอ๋อ5 3นี่เอง มันก็5 2มันเหมือนกันพอดีมันบังเอิญเหมือนกันพอดีนะ แล้วตรงไหนต่อดี ครูจะไปตรงไหนต่อดีนะ อ๋อครูจะเขียนรูปทั่วไป รูปทั่วไปอ่ะเขาชอบใช้อันนี้ไอ้ที่เริ่มจาก0 1อ่ะไม่รูปทั่วไปเขาเริ่มจากแบบเริ่มจาก0 1 2 3เนี่ยเขาชอบใช้อย่างนี้หรือจะเริ่มจากบนสุดลงมาล่างสุดก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะแต่เขาชอบใช้รูปนี้แต่ครูจะเขียนทั้งสองแบบเลยถ้านักเรียนชอบเอาครูจะสรุปรูปทั่วไปแล้ว รูปทั่วไปของมันก็คือ ตรงนี้นะครับ n 0 a กำลัง มากสุดนะ a กำลัง n b กำลัง b คูณ1โอเคn เลือก1เหมือนล้อเลียนตามกับ b อ่ะ b กำลัง0ใช่ไหมเนี่ยเหมือนมอง b เป็นหลักอ่ะ a กำลัง n ลบ1ลดลงมา1 b กำลัง1เนี่ยล้อเลียนกันก็คือเลือก b มาแทนที่จะเลือก a มอง b เป็นหลัก ไม่รู้เมื่อกี้ที่ผมอธิบายพอจะเข้าใจไหมนะ b กำลัง2บวกปั๊บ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  n มันจะต้องถึงเท่าไหร่ ถึง n เลือก n ใช่ไหมเอาอย่าเพิ่งถึง n เลือก n ก่อน n ลบน้อยเกือบจะถึงแล้วเกือบจะถึง ก็กำลังก็ต้องตาม b กำลัง n ลบ1นะ ส่วน a ก็ต้องกำลัง1ใช่ไหมแล้วสุดท้ายคือ n เลือก n นะเขียนไม่ได้ a กำลัง0 b กำลัง n เนี่ยคือสูตรทั่วไปของเขานะครับ หรือเขาชอบเขียนจากเรียงอ่ะ0ถึงพูดยังไงเขาเขียนเรียงเขาชอบเขียนเรียงจะเขียนอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่แล้วว่า n เลือก n ของจริงๆมันแต่สองอันนี้คือความหมายเดียวกันของ a กำลัง n เพราะว่าเลือกมาจาก n n ตัว n เลือก n ลบ1ก็เหมือน n มันกำลังลดลง b ก็กำลังเพิ่มขึ้นใช่ไหมเนี่ยจะเขียนได้สูตรไหนก็แล้วแต่นะครับแต่จะชอบเห็นสูตรนี้มากเลยใครๆก็จะเห็นสูตรนี้แต่มันมีสองสูตรครูจะไม่อยากยึดติดกับอะไรมากนี่ n เลือก1แล้วนะเพราะว่า a กำลัง1 b กำลัง n ลบ1ตัวสุดท้ายคือ n เลือก0ก็คือ b กำลัง n เพราะว่า a ไม่เหลือแล้วเข้าใจไหมครับกฎการนับแบบจัดกลุ่มมันมีเรื่อง c อะไรที่พูดถึงอะ c อะไรเนี่ยแหละครับที่ว่า c เลือก n อะไรเนี่ยครับจากทั้งหมด n เลือกมา a ก็เท่ากับ n คูณจริงๆสูตรมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวกูเขียนให้ n fac หารด้วย n ลบเอาตรงนี้เป็น r นะ n ลบ r fac คูณกับ r fac นี่คือกฎการเลือกจริงๆเขาจะบอกให้สูตรนี้มันมาจาก NPR กูเริ่มพูดเยอะหารด้วย r fac ใช่ไหมคือการนับแบบไม่ซ้ำก่อนมาจากการเรียงแถวแบบไม่ซ้ำก็คือ n fac เลือกมากี่ตัว เลือกมา r ตัวก็เป็น n ลบ r fact อันนี้คือ pr npr นะ แล้วคือมันตัวที่เราเลือกมา มันเกิดสลับที่กันเองได้ เราก็เลยหารด้วย r fact ตัวที่เลือกมานะครับ มันก็เลยได้สูตรนี้ออกมา มันเป็นที่มาของสูตรนี้ เอาเป็นว่าครูอธิบายแค่นี้น่าจะเข้าใจนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็คือมาจากหลักการนับทั่วไป มันต้องเห็นตัวเลข จริงๆคณิตศาสตร์ต้องเรียนมาจากตัวเลขก่อนที่จะเรียนเป็นสูตร เพราะเรียนมาจากสูตรแล้วแบบไม่มีใครมองเห็นภาพทันทีนะครับ โอเค ครูขอจบการบรรยายเพียงแค่นี้